อิมัง อิไว อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวาก สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
สวัสดีครับวันนี้เป็นงานมงคลอีก
มะยังภันเตวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
วาระหนึ่งของวัดเกาะเกรียงนะครับ ก็จะมีการประกอบพิธี วางแผ่นศิลาฤกษ์อีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
มะยังภันเต วิสุงรัตนทายะ
นะครับโดยคณะเจ้าภาพอีกคณะหนึ่งนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
วันนี้ถือว่าเริ่มการประกอบพิธีแล้วนะครับ
มะยังภันเต สุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจ
เอ่อ ท่านเจ้าภาพกำลังอาราธนาศีลนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ในวาระนี้เป็นวัน
พุทธังสารณังคัจฉามิ
อังคารที่แปดกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ธังสรณังคัจฉามิ
นะครับ
ธัมมังสารณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสารณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ก่อน เริ่มพิธีใดๆนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่
ทุติยัมปิพุทธังสารณังคัจฉามิ
จะต้องมีการอาราธนาศีล
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะครับเพื่อให้มีความบริสุทธิ์ในด้านศีลนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสารณังคัจฉามิ
ถือว่าเป็นมนุษยธรรมนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสารณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสารณังคัจฉามิ
ใน ลำดับขั้นตอนตอนนี้ก็ขออนุญาตตัดถอน
ตติยัมปิ ธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสารณังคัจฉามิ
ตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวจะได้ ทำการบันทึกเอาไว้อีกครั้งหนึ่งครับ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสารณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทิ